ทำไม
ชีบะแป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 ะตึ๊ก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 เต้นทำไม
ตึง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  <laughs> มันจะเพลง
ใช่ เป็นเรื่องของพี่
เพลงนี้เพลงดังเลิกแล้วค่ะ
ไอ้
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะเออยังไง
เต้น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 
คุณแม่ฮายใช่ไหม <laughs> ยังไงมีเรื่องอะไร
เออแล้วอาจจะมาเวดีแล้ว
เอ้ยเราอาจจะใส่นี้เออยังไง
คุณแม่ฮายหน่อยค่ะล่าสุดหลังจากที่เรารู้อยู่แล้วว่าโควิดหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบอันนี้น้ำท่วมเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนตัว
อ่า อ่าได้รับอยู่เหมือนกันเห็นทำข่าวอยู่เพราะว่า ไร่นาไร่สวนอะไรก็โดนใช่ไหม
เออใช่เขาทำหลายอย่างมากนะแต่ก่อนเขาปลูกข้าวมาปลูกมาทำไร่ทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บ
มัน อ่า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 
ล่าสุดค่ะน้ำท่วมก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดความเสียหายอันจริงๆต้องเรียกว่าร่วมร่วมหลักแสนร่วมหลักล้านเลยนะ
อ่าอ่า
เพราะเขาบอกว่าล่าสุดเขาไปเปิดเผยในรายการนึงเขาบอกว่าผลกระทบจากน้ำท่วมประมาณสองร้อยกว่าไร่เลยเขาปลูกมันสำปะหลังข้างล่างที่เตี้ยๆก็คือปลูกข้าวปลูกมันแล้วก็ปลูกข้าวเลย
อืมอืมอืม
ซึ่งทุกๆปีเนี่ยทำกันมาแบบนี้จริงๆน้ำเมื่อปีห้าสี่มันก็ท่วมนะแต่ก็ท่วมแล้วก็หายไป
อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้น้ำก็ยังขังอยู่เป็นอาทิตย์กว่าขังมาสามวันแล้วมันสำปะหลังก็ไม่เหลืออะไรแล้ว สองวันแรกเนี่ยก็ยังขึ้นมาได้อยู่แต่วันต่อมามันไม่ได้แล้วคราวนี้ก็เลยความเสียหายมันคิดง่ายๆคือตันละ
อืม อืมอืม
สองพัน บาท
อืมอืม
น่าจะครึ่งล้านได้แล้วนี่เราก็ลงทุนให้ลูกน้องไปเรื่อยๆแต่ว่าโชคดีที่ข้าวเนี่ยเสียหายอยู่แค่
อืมอืมอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ซึ่งบอกครึ่งล้านแล้วคุณก็คือ ห้าแสน กว่า
อ่าอ่า
แน่นอน ห้าแสนอัพเพราะว่ามันมีทั้งข้าวด้วยแล้วก็ปลูกมันด้วยซึ่ง
ก็มีมันอ่ามันสำปะหลังด้วย
อย่างที่บอกกับเกษตรกรทุกคนโดนจริงๆในเรื่องน้ำท่วม
ใช่
แบบต้องต้องเขาเรียกอะไรต้องวางมาตรการแต่ถึงวางมาตรการยังไง
อืมอ่าเป็นเป็นเรื่องอุอุทกภัยที่มันไม่สามารถเอ่อจัดการได้อะไรเงี้ย
มันเป็นเรื่องของอุทกภัยเออใช่ ใช่สิ่งที่ทำได้
ก็เลยก็คือต้องต้องต้องเขาเรียกนะมันอาจจะมีเรื่องของแบบ
ได้ อืมต้องเตรียมเตรียมใจไว้ส่วนหนึ่งใช่ที่แบบ
อืมต้องเตรียมตัวให้ดีๆอะฮะด้วยแล้วก็เรื่องการจัดการของของภาครัฐที่เข้ามาดูแลห่ลังจากนี้ถ้ามันจัดการไม่ได้อะก็ต้องเข้ามาดูแลด้วยนะ
เออใช ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เรื่องเรื่องนี้พอพอเขาโพสต์ปุ๊บหรือเขาเล่าปุ๊บสิ่งหนึ่ง
อืมอืม
feedback ที่เข้ามาทางคอมเมนต์ในรายการ
อ่ายังไงคะ
เขาก็เลยบอกบอกว่าอุ๊ยนี่ขนาดพี่ฮายยังสูญเสียไปประมาณครึ่งล้าน
อืมอ่าแล้วคนอื่นล่ะใช่ไหมชาวนาคนอื่นใช่ไหม
แล้วคนที่เป็นใช่คนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไม่ได้มีทุนเยอะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาได้รับผลกระทบจริงๆน้ำท่วมตอนนี้ทุกคนไปช่วยเหลือคนก็จริง
อืม อืม
แต่อย่างที่พูดตลอดเลยว่าหลังจากน้ำท่วมหรือว่าหลังจากโควิดที่เราบอกกันตลอดคือสิ่งที่มาจากหลังนั้นก็คือความเป็นอยู่ชีวิต
ใช่เป็นคนใช่ว่าจะอยู่ยังไงใช่
โรคภัยมาแน่นอนกว่าเราจะฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบบอันนี้เวลาทำอะไรหลายๆคนก็เลยบอกบอกว่าในในคอมเมนต์นะบอกว่าหลายคนควรคิดวางแผนสำรองไว้เผื่อหน้าเราเอ่อเผื่อทำการเกษตรก็มีหน้าแล้งกับหน้าหน้าน้ำท่วมเออใช่
อืม อืม หน้าน้ำอืม ไหนก็ลองดู
เพราะฉะนั้นก็คือแบบพี่ฮายเองเขาก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแหละเพราะว่าจริงๆครึ่งล้านของเขาเนี่ยบอกตัวว่าตอนนี้เขาไม่มีงาน
อืมอืมมันก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะระดับระดับห้าครึ่งล้านก็ประมาณห้าแสนอะตีไปเลขกลมๆห้าแสนอะ
อ่า เยอะ ใช่ตีว่าตีตีกลมๆห้าแสนใช่ซึ่งห้าแสนเนี่ยคุณต้องบอกเลยว่าทำงานเท่าไหร่กว่าจะได้
ใช่ถึงแม้ถึงแม้พี่พี่ไฮเขาจะเป็นดารงดาราเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีงานเข้ามามาประจำหรือ
อืม ใช่ ถูกเขาก็เดือดร้อนจริงๆแหละ
หรือเงินเงินที่เก็บไว้อย่างเงี้ย
เขาต้องเอามาใช้ค่ะคุณ
ใช่ ไม่ได้แบบไม่ได้เอามาแค่ทุ่มกับตรงนี้แต่เอาไป่เรื่องการใช้จ่ายในชีวิตส่วนตัวนู่นนี่นั่นมันก็มันก็หนักเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช อืม ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกเลยพี่ฮายเขาเลยบอกว่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆเพราะอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเขาก็เดือดร้อนจริงๆแล้วก็จะผ่านไปด้วยกันแต่อีกสิ่งหนึ่งค่ะคุณในรายการเขาไม่ได้เล่าแค่เรื่องนี้
อ่า อ๋อ อ่ายังไงฮะ อ่ายังไง
เพราะอีกเรื่องหนึ่งที่คนสนใจคือเรื่องหวย
อ้าวทำไม
ต้องบอกจริงๆพี่ฮายคือหนึ่งคนที่พอเวลาใกล้หวยออก
<laughs> อ่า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 
พี่จะต้องคลิกเข้าไปดู
อืมอืม
เพื่อเอามาบอกว่าทุกคนคะคุณฮายเขาซื้อเลขนี้ค่ะคุณ
เอ้ยยังไงแล้วแล้วแกมาเล่าเรื่องนี้ว่าไงพี่
แกมาเล่าเรื่องนี้แกบอกว่าอุ้ยก่อนอื่นเขาบอกว่าคุณฮายรู้อ่าคุณฮายเขาเล่าว่ารู้ไหมคุณเขามูเตลูเบาๆด้วยนะ
อ๋อเหรอทำไมยังไง
มูเตลูคือขออนุญาตนะคะเขาเรียกไอพี่ไข่
อ่า
อ่าไอไข่ขอโทษ
ก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์อ่า
ใช่เขาก็บอกเขาไปมูแบบเหมือนไปไหว้ขอขอพรปกติมาด้วยแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าพอไหว้ปุ๊บไม่ไข่จะอ่าเรียกไข่จะเรียกเป็นลูกอย่างนั้นก็ชวนมาด้วยไข่มาทำงานกับแม่นะคือเหมือนแบบเรียกเขาเป็นลูกมาทำงานด้วยกันนะมาหานู่นหานี่คือในรายการเขาบอกว่าอย่างเช่นสมมติกำลังจะออกจากบ้าน
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
ก็จะบอกว่าไข่แม่ไปทำงานนะลูกวันนี้ขอให้คนสนใจขอให้เงินเข้าเงินมาเงินไหลมาเทมาอ่าเวลาหวยออกบอก
อืม อืม
ขอให้ได้ขอให้โดนนะไข่เข้าใจไหมลูก
อืมอืมเข้าใจ
เออเขาก็จะเป็นวิธีมัว <laughs> ถามถามเร็วขอโทษ
อืมอืมอ๋อเหรอ อ๋อเหรอนึกว่าถามมันก็ได้ตอบเข้าใจก็เห็นเขาบอกนี้ใช่ไหมบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
มีงวดหนึ่งอ่ะได้ถึงห้าแสนเลยนะพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนแบบพอเวลาซื้อหรือว่าอาจจะไม่ได้เสี่ยงโชคครั้งนี้ครั้งเดียวอาจจะมีอันอื่นด้วยอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เขาเล่านะ
อ่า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  อืมอืม
เขาบอกว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ไปคุยแล้วอยู่ๆก็ได้เงินง่ายๆ
อืม
อ่าแต่ยังล่าสุดก็คือถูกหวยรางวัลที่ห้าห้าใบถูกเลขท้ายสามตัวสิบกว่าใบ
อืมอืม
ถูกเลขหน้าอีกงวดนั้นซื้อไปประมาณเกือบสองแสนซื้อเยอะๆแต่ก็ได้มาประมาณห้าแสนกว่า
อืมก็เรียกได้ว่าเป็น
เยอะอันนี้ตัวอย่างย่อย
เออเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าเรื่องตัวเลขตัวเลขเรื่องดวงเรื่องความเฮงนี่เนี่ยแบบ
ๆ ไม่เข้าเออใช
ตีคู่กันมานะตีคู่มาหลายๆคนทั้งเลขมนต์สิทธิ์สุนารีจ๊ะพงจ๊ะพงมณีอะไรอย่างเงี้ยโหหลายคน
่ ใช่เออ โอ้เยอะมากคุณ
มีตัวเลขเยอะอืม
ต้องแบบ ใช่ใช่จริงๆแล้วเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่า
อืม
ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นปุ๊บก็จะต้องถามแล้วแหละแต่ละงวดมีอะไรบ้าง
อืมอืมอ่ะก็เป็น
แต่เรารู้แล้วนะว่าเขาขอจากใคร
เหมือน <laughs> หลายคนน่าจะเตรียมกดบัตรแค่กดตั๋วเครื่องบินจองไปนครแล้ว
<laughs> ใช่
ไปหาไอ้ไข่
ใช่ใช่เพราะ